สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแอมเช่นเคย วันนี้คุณครูแอมก็จะมาสอนหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนั่นเองค่ะเด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ หนังสือใครเหมือนของคุณครูแอมบ้างเอ่ยแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนในหนังสือนั้น เรามารู้จักเครือญาติหรือญาติพี่น้องของเรากันก่อนนะคะเด็กๆญาติพี่น้องของเรานั่นก็จะประกอบไปด้วย คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณปู่ ก็จะเป็น พ่อของพ่อของเรา คุณย่าก็จะเป็นแม่ของแม่ของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนคุณตาและคุณยาย คุณตาก็จะเป็นพ่อของแม่ของเรา และคุณยายก็จะเป็นแม่ของแม่ของเรา แล้วก็จะมาถึงคุณพ่อกับคุณแม่ของเราใช่ไหมคะเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่ของเราก็จะเป็นพ่อของเรานั่นเอง ค่ะ คุณแม่ก็จะเป็นแม่ของเรานั่นเอง คุณพ่อคุณแม่อาจจะมีทั้งลูกผู้หญิงและลูกผู้ชาย เด็กๆอาจจะเป็นทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงก็ได้ค่ะ นี่ก็คือเครือญาติของเราที่เป็นญาติพี่น้องของเราที่อยู่ในบ้านของเรานะคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในหนังสือกันเด็กๆหยิบหนังสือตามคุณครูเลยค่ะ เปิดไปที่หน้า 5 ค่ะเด็กๆ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 5 เลยค่ะเด็กๆเห็นภาพไหมคะ เห็นภาพไหมเอ่ย มีใครบ้างคะ มีคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็ลูกสาวลูกชาย อันนี้ภาพก็เป็นเหมือนที่คุณครูแอมเล่าให้ฟังเลยใช่ไหมคะ เป็นภาพเครือญาติของเรานั่นเอง วันนี้คุณครูแอมก็จะให้เด็กๆ ฝึกคัดคำและระบายสีภาพให้สวยงาม ฝึกคัดคำ คัดคำตรงไหนคะเด็กๆ คัดคำที่อยู่ใต้ชื่อที่เป็นเส้นจุดปะ เห็นไหมคะเด็กๆ เป็นเส้นจุดปะ เด็กๆคัดคำตามเลยค่ะ แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะเด็กๆ เด็กๆลงมือทำเลยค่ะ คัดคำให้สวยงามนะคะเด็กๆ อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ เขียนไปตามรอยจุดปะให้สวยงาม แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม อย่าออกนอกกรอบนะคะเด็กๆ ค่ะ ใครเสร็จแล้วปิดหนังสือเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย วันนี้คุณครูแอมก็มีหนังสือมาสอนเพียงแค่นี้ ไว้คลิปหน้าคุณครูแอมจะมีหนังสือเรื่องอะไรมาฝากนั้น เด็กๆรอดูคลิปของคุณครูแอมนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้ว่า ให้เด็กๆช่วยงานคุณพ่อคุณแม่เล็กๆน้อยๆ เช่น กรอกน้ำ ล้างจาน หรือว่าเวลาเรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว ยกจานข้าวของตัวเองไปเก็บในที่ล้างจานให้เรียบร้อยก็ได้ค่ะเด็กๆ ช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่นิดนึง ค่ะ วันนี้คุณครูแอมขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย